วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ เขียงพลาสติกแบบหนานะคะ ที่เราใช้ทำกับข้าวนะคะ ทุกคลิปเลยนะคะ ทุกคนเดิมเราเคยใช้เป็นเขียงไม้แบบนี้นะคะ เป็นเขียงไม้ไผ่นะคะ ทุกคนซึ่งก็เห็นแล้วนะคะทุกคนมันมีแต่เชื้อรานะคะ ทุกคนแล้วก็แตกนะคะ ทุกคนใช้งานไม่ได้เลย แล้วก็เนื้อไม้นะคะ เปื่อยยุ่ยไปกับน้ำแล้วก็มีเห็ดเข้าไปเกิดข้างในด้วยนะคะ งงมาก ก็เลยเปลี่ยนเป็นใช้เขียงพลาสติกแบบนี้นะคะ ทุกคนขนาดของเขียงที่เราใช้ตอนนี้นะคะ ทุกคนกว้าง ยี่สิบเจ็ด นะคะ ทุกคนยาว สี่สิบสอง นะคะหนา ศูนย์จุดแปด เซนติเมตรนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าใหญ่อลังการมากนะคะ ทุกคนเวลาเราหั่นผักหั่นเนื้อสัตว์นะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าไม่มีพื้นที่ในการหั่นนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าจะหั่นเยอะขนาดไหนก็ได้นะคะ ทุกคนเขียงมีความหนามากพอสมควรเลยนะคะ ทุกคนปลอดภัยนะคะไร้สารตกค้างนะคะแถมยังป้องกันเชื้อราแล้วก็แบคทีเรียด้วยนะคะ ทุกคนเก็บง่ายนะคะ ทุกคนทำความสะอาดก็ง่ายนะคะ ทุกคนใครอยากเปลี่ยนไปใช้ดูนะคะ ทุกคนแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนมีหลายไซส์หลายขนาดให้ทุกคนเข้าไปเลือกดูได้เลย